เอาละ เราจะมาจบเกมให้ได้ <laughs> แล้วกำลังพลกูไปไหนหมดวะเนี่ย The World Boss 3539 เราไปหาก่อนแล้วกัน 3539เหรอ งั้นไหนใกล้อันนี้แล้วกัน 3539ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว ยังตั้งค่าไม่เสร็จเลย 39อ่ะนี่ ขออาสาสมัครครับผม มีใครว่างมาช่วยเล่นหน่อย ไม่เข้าเลย
Nope.
คือแบบไม่เข้าเลยแบบเลยแล้วเองเป็นใครเนี่ย ทำไมชีวิตมันน่ากลัวอะไรขนาดนี้ เลือด500กว่าเอฟ เอาละ เอาไงดี งั้นก็วาร์ปกลับบ้านก่อนแล้วกัน จะไม่มีใครเข้ามาแล้วใช่ไหม งั้นเราต้องเดิมพันทั้งหมดแล้วแหละ มันถึงเวลาแล้วล่ะ เอาไปให้หมด ดับเบิลเฮีย ไป ซุปเปอร์ไอเฮีย ว้า ไปลองดู เดี๋ยวเราควรรอเช้าก่อน Last BOSS อ่ะ Last Boss ไป มา ถ้าเกิดไม่ได้ก็ถือว่าเรามีบุญแค่นี้ ที่ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน มา แค่ปลาก็เมื่อยมือแล้ว เอ้า จริง แค่ปลาก็เมื่อยมือแล้วแหละ ให้มันจบที่รุ่นเรา ออกมา ทุกตัวของฉัน โอเค หมดแล้ว ไปทุกตัว ไปรวมกันตรงนั้นก่อน กินข้าวให้อิ่ม ลุย Avenger Assemble มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย ช่วยด้วย มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย ใครดูรู้เรื่องบอกด้วย
คอมระเบิดตูมตูม
กัดมัน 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 ทุกตัวกัดมัน ทำไมรู้สึกเหมือนมันไม่มีตัวไหนกัดโดนเลยวะ กัดมันทุกตัว กัดมัน
เลือดแทบไม่ลดสู้ๆทุกคน
<laughs> โอ้เดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยวะเฮ้ย กิกกี้ตุยไปแล้ว สงสัยเราจะได้ รีทีด100 กว่าเอ็มแล้วทุกตัวสู้ๆ
สู้ๆทุกคนผมรู้ว่าทำได้
เหรอวะ <laughs> เออ
ทำไมโล่งจาง55
นั่นสิ เดี๋ยวนะ ไหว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  เดี๋ยวนะ แปลกๆแล้ว ทำไมเหลือตัวเดียววะ แปลกๆ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเหลืออยู่ตัวเดียว
นั่นสิ
ไม่เป็นไร ตัวเดียวเราก็จะสู้ มา ตัวเดียวก็จะสู้เว้ย เดี๋ยวนะ ทำไมไปไปมามาตัวเดียวมันสู้ได้ขึ้นมาวะ โอเค อย่าเปิดอันตีใส่กูพอ มา ขออย่างนี้เรื่อยๆ ยาฮิวมีเยอะ จัดมาไอ้หนุ่ม อย่าเปิดอันตีใส่พอ ไม่เป็นไร เมาส์ราคา1,000 กว่าบาท พอซื้อใหม่ได้ โอเค โอเค 200M แล้ว ไม่น่าเตรียมมาเยอะเลยว่ะ ไม่น่าเตรียมมาเยอะเลย จริงๆเอามาตัวเดียวก็พอมั้งเนี่ย
ไอตัวนี้อยู่ข้ามปีต้องเอาให้จบแล้ว
นั่นสิ มาอีก 200M ชิว นิ้วจะล็อกแล้วตอนนี้
สรุปคนที่ขี่อึดกว่าตัวไม่ขี่
<laughs> คือให้ตัวคนขี่มันมียาฮิวไง จริงๆ อันนี้คือใส่อ่านทุกตัวนะ ใส่อ่านทุกตัว
ไอมอนนี้มันทำคอมผมพังผมแค้นนะ
<laughs> เดี๋ยวนะ ขออัพ damage ก่อน เพิ่มอีกสักนิดนึงก็ยังดี เฮ้ย อีก100กว่า M หรือว่าซูเปอร์ไอเฮียไม่โดน ulti มัน ผมว่าใช่ ผมว่าซูเปอร์ไอเฮียไม่โดนท่านี้ ก็เลยไม่เป็นไรป่ะ
Nice.
เพราะว่ารู้สึกเหมือนตอนที่เราตุยเราจะไม่ได้ตุยว่าโดนมันกัดนะ อีก 100M โห ไม่น่าเอามาเยอะเลยถ้างั้นนะ มือเดียวพอนะ มือเดียวพอ <laughs> ขิงชิบหาย 10หยิบหนึ่ง มาประมาณ30ตัว เหลือตัวเดียว และนี่คือของที่เราทำค้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เติมเลือดเผื่อไปก่อนเลยอีก 50M สรุปคือมอดนี้อวยเล็กจริงๆนะ คือตัวอื่นแตกหมดแล้วอะเล็กไม่เป็นไรเลย อย่ามาเปิดอันติตอนนี้นะเว้ย อย่า 10M เติมเลือดไปเลยแล้วกัน ลาก่อนไอ้หนุ่ม ลาก่อนไอ้หนุ่ม แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรบอกหน่อยเหรอ
สะใจเวอร์
เอ๊ะ โอ้ เรายังเหลือด้วยแฮะ ยังมีพวกอู้งานอยู่ตรงนี้ครับผม <laughs> มีพวกอู้งานอยู่ตรงนี้2ตัวครับ เปลี่ยน โอ้โห
โดนผมกินแน่ 555
มีหลายตัวเลย <laughs> มีนี่ด้วย ไม่รู้เป็นเรื่องน่าดีใจหรือน่าเสียใจดี มันน่าจะหลุดระยะมั้ง ไป เหลือ4ตัว กีกี้ ตัวนี้กีกี้เท่าไหร่ อ๋อ นี่ double เฮีย ผมมี2เฮีย double เฮีย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย แล้วมันได้อะไรมาหรือ อันซอส เราได้อันนี้มา Artifact Full Set ก็คือกดใช้แล้วได้ Artifact ทุกอันถูกไหม แล้วไม่ได้อะไรเลยเหรอ อันนี้ก็ Artifact Full Set แค่นี้จริงเหรอ สรุปก็คือ บอสมันไม่ให้อะไรเราเลย ให้อันนี้มาอย่างเดียว นี่ Artifact Full Set ก็คือให้ Artifact มาทุกอันนั่นแหละ โอเค ไป ทุกตัวกลับบ้านดีกว่า ไปโหวตแมปต่อไปกันดีกว่า เราไม่มีอะไรติดค้างกับแมปนี้อีกต่อไปแล้ว
เล่นมอดนี้ข้ามปีกันเลยนะ
<laughs>
เอาเป็นว่าเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันในแบบหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย